Dragon Shield ครับเป็นซองคลุม sleeve นะฮะอันใหม่พอดีแบบว่าอันเก่ามันก็มันก็เก่าแล้ว มันก็เลยทำให้ตัว sleeve เนี่ยเริ่มที่จะหลุดออกนอกซองคลุมนะฮะซึ่งสำหรับคนที่ใช้ sleeve ลายสาวๆผมจะยอมให้พังไม่ได้ครับก็เลยไปนั่งหาตามโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้ไปเจอกับตัว Japanese Size อันนี้มาครับผมก็เป็น matte clear นะฮะหน้าใสหลังขุ่นมีทั้งหมด หกสิบ ชิ้นนะฮะแต่สำหรับ Dragon Shield ก็ให้เกินมาอยู่แล้วเป็น หกสิบสอง ชิ้นนะฮะผมก็ใช้ไปบ้างแล้วนะนี่เอาใส่เนลดิงเกอร์ไปทาง deck เลยนะฮะก็เทียบกับอันเก่าแล้วก็อันเก่าเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยชิดขอบนะมันจะไหลลงมาติดข้างล่างซะส่วนใหญ่แต่อันนี้ก็ค่อนข้างติดข้างบนนะข้างล่างเหลือเยอะเลยข้างๆเนี่ยพอๆกันนะฮะแบบเขย่ายังไงก็ไม่ออกจริงๆนะเออเนี่ย ผมไม่กล้าเขย่าแรงไงเดี๋ยวอีกนิดนึงเจ็บมือแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะผมสามารถแบบ shotgun ได้โดยที่มันก็ไม่ไม่ต้องแบบรู้สึกซองมันจะแตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมสับกองก็ไม่หลุดมือนะฮะก็ถือว่ากำลังดีครับสำหรับใครที่อยากจะลองบ้างนะครับก็สามารถกดตะกร้าสำหรับบ้านดำผมปักตะกร้าให้แล้วอยู่แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละส่วนสำหรับบ้านแดงนะครับรอผมสมัคร Affiliate เดี๋ยวนึงประมาณนี้ครับวันนี้ซองคลุม Dragon Shield ครับ Japanese Size อย่าลืมนะฮะเจอกันคลิปต่อไปครับไปแล้วบ๊ายบาย